โอ้เมี่ยง
ครับ
เอามาเป็นเจอี้เลยกะ
ครับ
เปิ้นเอามาส่งเป็นเจอี้เลย แล้วก็ ในตะกร้าอันหนึ่งนี่เปิ้นฮ้องว่าอย่างนี้ตะกร้าเลย
เขาห้องเป็นต่าง
เป็นอย่างเหรอเป็นต่างหนึ่งมันมีกี่เมี่ยงกี่กำ
เป็นต่างนะครับ 100ปลาย160ปลาย
160ปลาย
160 170นะครับ แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ผมเป็นต่างเลย แล้วเป็นเมี่ยงจากไหนเนี่ยไอ้
เมี่ยงแม่แตงครับ
แม่แตงบ้านแถวปะแปกะ
ครับปลาแปงก็มี ตังปลาเมี่ยง ก่อนจะถึงปลาแปงก็มี
อ๋อปลาเมี่ยงก่อนจะถึงปะแปก็มี โอ้นักขนาดเลย เนาะ โอ้ใหญ่ที่สุดในที่ขายเมี่ยงวะนี่ อันนี้เอามาส่งเมกาตัวมั้งก่อน
ครับ ส่งที่25 บาท
ส่งสหบัตรแล้วเมกาเปิดเอาไปขายต่างหากเนาะ
ครับ ถ้าคนขอแบ่งถ้าคนขอขายไปกำ
ครับ โอ้อันนี้เกยเนาะ
ครับ
<laughs>
คือแน่เปียงครับไม่เก็บไว้แล้ว
ครับ อันนี้คือเกยคือมันมาอยู่ตรงนี้คือมันเก็บไว้คือมันเรียบเนาะจะได้เก็บได้ง่าย
คือมันเรียบ ครับ ครับ
ผมก็เห็นเมี่ยงที่เป็นต่างนี่เลยนะเนี่ย สุดยอดเลยอะ และอ้ายเอาไปเอาเปิ่นเอามาส่งหรืออ้ายไปฮับหมา
เพื่อมาส่งครับ
เปิ่นมาส่งจูตีเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับเจ้าหมูเนี่ยเปิ่นขายเมี่ยงเป็นต่างเป็นต่างเลยนะเนี่ย อันนี้คือวัสดุตีเปิ่นไม้ธรรมชาติครับ เปิ่นห่อด้วยตอง อันนี้ก็ห่อด้วยตอง ผมได้ผ่านพลาสติก แต่นี่คือเมี่ยงสดสด <laughs> ลูกเบา
นิ่มเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้ไม่ใช่ครับคนงานคนงาน
อ๋อคนงาน <laughs> โอเค อันนี้เป็นปลาเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ เฮ้
อันนี้ปลาเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
อันนี้คนงาน
ครับ
อ๋อปลาเลี้ยงชื่ออย่าง
อ๋อชื่อชัยครับ
วิชัย
ครับ
อ๋อนี่เป็นปลาเลี้ยงไอ้เตอเนาะ
ครับ
อ๋อ มาดฮื้อแล้วมาดฮื้อแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณนะวิชัยพอดีผมมาหันที่มันเป็น เมี่ยงที่เป็นต่างๆอีมาก่อน ได้หันวันนี้ละ
ครับ
ก็เตือนเห็นกาที่เป็นเอาวางขายอันแต่ตอนนี้มันเป็นแบบ
กำกำเนาะ
เป็นกำเป็นกำไปเลย
ครับ
แต่ตอนนี้คือมันเป็นนี่อ่ะ นักกว่านี่
ล้อประมาณ นักเหมือนครับ
ต่าง
เป็นร้อยโลเหมือนนะครับ
ต่างนี่ กี่บาท
อืมแต่เดี๋ยวนี้นี่ประมาณ2-3,000กว่าบาทนะครับ
3,000 กว่าบาท
ครับ
อันนี้ราคาส่งนะ
ราคารับ แล้วราคาส่งอีกราคา
แถมราคาหนึ่ง
ครับ
อ๋อ ต่างกันน้อยเนาะ
ครับ
อืม ครับส่งเมี่ยงทั่วราชอาณาจักร
ก็อันนี้คือว่ามันมีสวนมีอย่างที่บนดอยตัวครับ
ที่บนดอยตัวเอง
ครับแล้วก็เลี้ยงลูกน้องไปตัวครับ
อ๋อครับ นี่เป็นปลาเลี้ยงใหญ่เลยกันนี่
<laughs> ก็พอสมควร
ครับ ถ้าใครสนใจจะสร้างเมี่ยงโทรศัพท์เบอร์อย่างครับ
อ๋อ
ครับ
080-123-5474
เอาแหมรอบหนึ่ง
080-123-5474ครับ
ครับโทรมาได้เนี่ย
ครับผม
ถ้าใครได้เมี่ยง
ผมชื่อชัยครับ
ชื่อวิชัยนะครับ
ครับธวัชชัยครับ
ธวัชชัยเป็นคนที่ไหนครับ
ครับ อันนี้เป็นคนพื้นเพอยู่ตังแม่แตงวะครับแล้วมามีครอบครัวอยู่ที่เวียงหนองล่องเนี่ยครับ
อ๋อ ครับก็เลยเอาเมี่ยงมาขายตัวเนาะ
ครับอันนี้เป็นรุ่นที่สามแล้วครับ
รุ่นที่สามแล้วนะ
ครับ
หมายความว่ารุ่นพ่อเพิ่งก็ย้ายมา
ครับอันนี้อันผมเป็นลูกแล้วก็มันเริ่มตั้งแต่อันยายครับยายเพื่อเสียไปกับแม่แม่มาต่อต่อแล้วก็ผมเรียนจบก็
ครับ
ก็มาต่อจากแม่ผมครับเนี่ยครับ
อ๋อก็ดีเนาะ อ๋อมันเป็นเพราะว่าเป็นอาชีพของครอบครัวเนาะ
ครับ
โอเค
น้อยกว่าหมาเลย
ขอบคุณนะครับตีได้ให้ความรู้ผมกล้ามาหันที่เปิดเอาเมี่ยงใส่ต่างไว้นะ เออกล้าหันไว้นี่ครับ
ครับ
แล้วเมี่ยงนี่เราออนรุ่นใหม่ให้จับรู้จักกัน เนาะ
ครับมันก็เป็นตระกูลเดียวกับไอ้ชานะครับชาโออิชิอิชิตันอย่างเงี้ยครับ
ครับมัน อ๋อมันก็คือใบชานั่นแหละ
แม่นชา ชาเย็นเนี่ยที่เรามาชงกินนะครับ
ดีกว่าบอก
ครับ
แต่อันนี่มันเป็นเก็บมาแล้วเอามานึ่งก็ได้ครับนึ่งแล้วนึ่งแบบทำแบบเมืองๆนะครับ
ครับ ครับเคยนึ่งจ่างก็
บอกเคยนึ่งครับ
เคยนึ่งอยู่เนาะ
เคยนึ่ง เคยนึ่งเคยเก็บเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ก่อนเมื่อน้อยๆก็ได้เก็บนะครับ
ก็ได้เก็บอยู่
ครับ
ตอนนี้รวยแล้วเลยไม่ได้เก็บแล้ว
ตอนนี้เอามาขายคนเดียวแล้วครับ
ครับ อ๋อขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ ครับ โอเค ครับ สวัสดีครับ FC
ครับ
สวัสดีครับ
ผมเข้ากลุ่มอยู่นะครับเนี่ย ครับ
ไอ้ใครยัง
เราขายคลิปหมูแล้วหนอก
อ๋อจิ้นหมูนะติดแท่นเลยนะ
ครับที่ทางเข้าอะครับ
ติดตักผมตะกี้นี่นะ
เออครับ
อ๋อ ไอ้เจ๊ไอ้ยัง
อ๋อชื่อไอ้ผงครับ
ไอ้ผมวันนี้ปิดแล้วกะ
ครับปิดละน็อกหมดละปิดละ
เออ ปิดแล้วเนาะ ขอบคุณไอ้พงที่เป็น
ผมเคยดูรายการนี้อยู่
ครับขอบคุณไอ้พงนั่งๆเนอะไอ้พงเป็นคนบ้านไหน
<laughs> ครับครับผม เอาคนบ้านเนี่ยครับ
บ้านเวียง
บ้านเวียบ้านหนองแมวเนี่ยแหละเวียงหนองร่องนะ
อ๋อ
ไปหากินแถวสัปปะตองนี่ก็ไป
ไปหากินนะพูดเนอะ
ครับสัปปะตอง
ครับดีแล้วครับคน
ผ่านรายการนี้เคยดู <laughs> เข้ากลุ่มอยู่นะครับ
ครับ ครับขอบคุณนักๆเลยครับที่ติดตาม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ อืม ยุ่นไหน
นี่ตอนเราเข้ามาใช่ไหม
อ่า
ส้มอยู่ตรง
อ่ะ
อยู่ท้าย
เออ